รีวิวนั่งเครื่องการบินไทย Business Class ครั้งแรก เอาล่ะ การผจญภัยแบบยกระดับได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เอาตั้งแต่เช็คอินไปเลยแยกโซนพิเศษ ต่อแถวคืออะไรไม่รู้จัก เวลาเหลือๆเลยมาแวะเลาสักหน่อย มาหาอะไรกินรองท้อง จะบอกว่าของกินเยอะมากเลยนะ ที่พลาดไม่ได้เลยนั้นก็คงจะเป็นปาท่องโก๋ ไหนใครเคยกินแล้วบ้างพลอยเลือกจิ้มกับซอสมันม่วงนะ จะบอกว่านี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ลองชิม อยากรู้ว่าเป็นยังไงไปดูเต็มๆใน YouTube ได้เลย อ่ะ ถึงเวลาแล้วเราก็เดินมา gate กัน ขึ้นมาก็ welcome drink ก่อนเลยนะคะ จะบอกว่าอร่อยมาก ที่นั่งกว้างมากสบายมาก มีผ้าห่มด้วยผ้าห่มนุ่มมาก <laughs> แล้วดีดอะไรวะเนี่ย มาเริ่มเลยเริ่มด้วยแชมเปญก่อนเลยนะคะ เขาก็จะมีให้เลือกหลายน้ำเลยนะคะ เราก็อยากสวยๆอ่ะก็ต้องแชมเปญปะเก เมนูหลักมาแล้วทุกคนจะบอกว่าอร่อยมาก เราไม่พูดให้ฟังหรอกนะ อยากดูเต็มๆก็ไปดูได้ใน YouTube เลยนะจ๊ะ ช่องนี้เลย อ่ะ มีรีวิวห้องน้ำด้วยนะ ไปไปดูกันปอลอห้องน้ำหอมมาก